สวัสดีครับผม อยู่กับน้องกล้วยหอมอีกแล้วครับผมตอนนี้ พ่อควานเพิ่งเสร็จภารกิจมาจากเกี่ยวหญ้าเนาะครับ ตอนนี้ไปเกี่ยวหญ้าเนเปีย ให้เจ้ากล้วยหอมครับ เพิ่งพาเข้าร่มเมื่อกี้นะครับผมอาบน้ำเสร็จ พาเข้าร่มมาแล้วยังเหลือ วันนี้จะพาน้องกล้วยหอม ออกไปเที่ยวนะครับผมวันนี้มันหยุดพ่อควานนะ เดี๋ยวให้คุณแม่เขากินอิ่มก่อนนะครับ รอคุณตา ให้คุณตาเดินเป็นเพื่อนนะครับ ดูครับดูหลัง อาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งนะครับ เล่นดินต่อเล่นดินต่อครับ วันนี้เราจะพาเจ้ากล้วยหอม ออกไปเที่ยวครับผม หลังจากกักตัวมานานนะครับ ดูครับ เราจะกินหญ้าเนเปียครับ แควไงละบ่กัดได้ละบ่ หนูหนูคุณแม่แย่งไปข้างหลังครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันสิทิ่มตา กินบ่ได้ให้แม่กินอ่ะ อันนี้เปียลำต้นจะหวานนะครับ อาหารเราพร้อมครับผม หญ้าอ่อนก็มีครับหญ้าเนเปียก็มีต้นสับปะรดก็มีนะครับ อยู่นี่อุดมสมบูรณ์ครับผม หญ้าเนเปียไม่ต้องซื้อนะครับผมมี คุณตาใจดีเนาะครับ บอกให้ไปตัดเอาเลยในสวนนะครับ พ่อควานก็เลย ไปจัดการมาเลยครับ ไปให้น้องช้างได้กินนะครับอิ่ม น้องช้างกินทุกวัน แน่ แน่ วันนี้แดด แดดออกครับผมวันนี้แดดร้อนครับ ไหนกินน้ำยังกินน้ำยังครับ กินน้ำหรือยัง ที่กินน้ำน้องกล้วยหอมครับผมตรงนี้ เล่นเหนื่อยๆก็จะมากินตรงนี้แหละครับ จะเปลี่ยนน้ำให้กินตลอดครับ กินน้ำอ่ะกินน้ำกินน้ำ เอ๊ะให้กินแน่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  เล่นนะครับผมไม่กินแล้วครับ วันนี้เราจะพา เจ้ากล้วยหอม ออกกำลังกายนะครับผม วันนี้จะเดินสัก สิบรอบพอ รอบแรกอาจจะชุลมุนหน่อยนะครับผมแรงยังเยอะ เจอรอบสองรอบสามไปเริ่มเริ่มอยู่ครับ นานๆจะพาออกข้างนอกนะครับผมถ้าได้ออกทุกวันนี้น้องจะชินเนาะ อันนี้พ่อควานก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผม มีวันหยุดก็ เดือนละสองครั้งนะครับ คุณแม่เดินหากินอย่างเดียวครับผมหนู อ่า ต้นสับปะรดให้ อ้าว กิน ไปโน่นครับ อ้าว ยอมไปกินอ่ะ ต้นสับปะรดสวยๆครับผม มันเป็นยังไงมันรู้ตัวแล้วบ่ว่าเขาจะพาไปฮะ ดูครับคนคนเริ่มหมดแล้วครับ คนแดงแดงเริ่มหมดแล้ว นี่ นี่ กัดขาดแล้วบ่ ทิ่มตาเจ้าของด้วยเลย ลำต้นมันหวานครับอ้าวอ้าวเคี้ยวเคี้ยว อื้อ ฟังเสียงครับฟังเสียง แน่แน่ ดูจะใช้ขาเหยียบเอ้าหัก หักวะ คุณแม่กินเก่งครับผมวันนี้ ต้นสับปะรดครับผม ดีทำอะไรตรงนี้ ฮะ ฮะ เดี๋ยวใครดูวันนี้จะนอนกลางวันหรือเปล่าครับพอคานอยู่ทั้งวันใครดู จะพาเดินเหนื่อยๆคงจะนอนนะครับวันนี้ กล้วยหอมตัวสูงแล้วครับผม สูงขึ้นเยอะเลยครับ เริ่มกินเป็นแล้วเริ่มอ้วนแล้วครับผมตอนนี้ ไหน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 ดูหางดูหางดูหางนี่ครับนี่นี่หางกำลัง สีดำมาแล้วครับผมหางสองสีเนาะ อู้หางเผือกตัวนี้ นะครับ นี่ขนแดงๆเริ่ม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 จางลงแล้วครับสีดำมาแซมแล้วครับ เออจับหางเลยจ้ะ ฮะ ฮะ ไหนไหนไหนจับขามาดู ไหนไหนจับขาหลังดู จับขาหลังมันดูเอ้ยอืออู้ อู้ อู้ จับขาหน้ามันดู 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 ไหนจับขาหลัง จับขาหลังจับขาหลัง ครับ ไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจโลกภายนอกนะครับผม พ่อควานขออนุญาต พาน้องกล้วยหอมไปเดินข้างนอกก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ